สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ยังไม่สมบูรณ์แบบ ฟานไดค์กระตุ้นลิเวอร์พูลนะครับต้องพัฒนาอีกหลายสิ่ง ประมาทไม่ได้เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับปากกันหลังชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลยอมรับทีมยังต้องพัฒนาอีกหลายสิ่งแม้ฟอร์มณตอนนี้จะโดดเด่นเหลือเกินพร้อมยกเครดิตทั้งหมดให้กับอาร์เนอร์สล็อต เวอร์จิล ฟานไดค์นะครับเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูลกระตุ้นทัพหงแดงยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องพัฒนาต่อไปแม้ผลงานของทีมจะโดดเด่นเกินห้ามใจ นับตั้งแต่ที่อาร์เนอร์สล็อตเข้ามากุมบังเหียน บอสอาร์เนอร์นะครับเข้ามาสานงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปและสามารถสร้างลิเวอร์พูลได้อย่างสุดยอดโดยตอนนี้คุมทีมมาแล้ว 20 เกมในทุกรายการสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 18 แมตช์เสมอ 1 และแพ้ไป 1 เท่านั้น อย่างไรก็ตามด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมทำให้เดอะเรดรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรีเฟสอย่างไรก็ตามฟานไดค์เชื่อว่าต้นสกัดยังต้องมีการพัฒนาอีกหลายสิ่งเพื่อที่จะทำให้ทีมสมบูรณ์แบบที่สุด มันเป็นเรื่องยากลำบากเสมอที่จะต้องมาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปสำหรับทุกๆอย่างที่เขาทำเอาไว้กับเราร่วมกับนักเตะและสโมสรแต่เขาอาร์เนอร์สล็อตก็มาทำงานพร้อมแนวทางของตัวเองร่วมกับทีมสตาฟโค้ชโดยพยายามทำให้แน่ใจว่าเรามีคุณภาพที่จะพัฒนาและ คว้าชัยชนะได้ในทุกๆเกม แต่เขาก็มั่นใจว่าเราจะพัฒนาการเล่นได้อย่างต่อเนื่องและพยายามโฟกัสกับสิ่งที่รออยู่ในเกมต่อไปคุณเห็นแบบแผนที่เราพยายามทำและเห็นว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนระหว่างเกมหรือในช่วงพักครึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้องยกเครดิตให้กับเขา เรายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องพัฒนากันต่อไปแต่ในบางเกมบางครั้งเราก็ต้องเจอกับเรื่องที่ยากลำบากแต่เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขและหาคำตอบในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นให้ได้นั่นคือการจัดการสู่ชัยชนะในทุกๆเกมและนั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีและเราต้องรักษาผลงานที่ดีแบบนี้ต่อไปฟานไดค์ร่ายาวนะฮะ เป๊ป กูเดล่ายอมรับลิเวอร์พูลหยุดไม่อยู่พร้อมประกาศแมนซิตี้จะกลับมาเป๊ป กูเดล่านะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาชื่นชมลิเวอร์พูลว่าหยุดไม่อยู่หลังจากพ่ายแพ้ 2-0 ที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมยอมรับว่าทีมของเขากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ก็ประกาศกร้าวว่าแมนซิตี้จะกลับมา 15 นาทีแรกหยุดไม่อยู่เป๊ป กูเดล่ายอมรับว่าลิเวอร์พูลเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วง 15 นาทีแรกและแมนซิตี้แทบจะหยุดไม่อยู่ทีมที่ดีที่สุดชนะ 10 15 นาทีแรกแทบจะหยุดไม่อยู่มันยากมากเป๊ป กูเดล่ากล่าว สถานการณ์ยากลำบากเป๊ป กูเดล่ายอมรับว่าแมนซิตี้กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากโดยไม่ชนะใครมา 7 เกมติดต่อกัน พวกเขาผู้เล่นช่วยผม 3-4 เดือนแล้วที่เราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกรอบรองชนะเลิศเอฟเอคัพและรอบก่อนรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันไม่ใช่ทศวรรษที่แล้วมันใกล้มากสถานการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นของฤดูกาลนี้เป็นเรื่องยากด้วยเหตุผลหลายประการ ไม่กังวลเรื่องโดนไล่ออกเป๊ป กูเดล่านะครับไม่กังวลกับเสียงวิจารณ์จากแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ร้องเพลงให้กับเขาว่าเขาจะโดนไล่ออกหากพวกเขาต้องการไล่ผมออกผมมองว่าพวกเขาจะใจดีกว่านี้ทำไมพวกเขาไม่ทำตอนที่สกอร์ 1-0 ล่ะทำไมพวกเขาไม่ทำในฤดูกาลที่แล้วตอนเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกล่ะทำไมพวกเขาถึงอยากไล่ผมออกตอนนี้ ผมไม่ได้คาดหวังแบบนั้นจากแอนฟิลด์สำหรับสโมสรอื่นเช่นไบรตันผมเข้าใจได้แต่สำหรับแอนฟิลด์ผมไม่ได้คาดหวังแบบนี้บางทีมันเป็นเพราะความเคารพที่เรามีพวกเขารู้ว่าเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว6สมัย แมนซิตี้จะกลับมาเป๊ป กูเดล่ามั่นใจนะครับว่าแมนซิตี้จะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งเรียกผมว่าเพ้อฝันก็ได้แต่ผมมีความรู้สึกจากนี้ไปเราจะเริ่มสร้างเกมที่ชนะและคว้าความมั่นใจกลับขึ้นมาเป็นเป้าหมายของเราไม่สามารถพูดถึงตำแหน่งแชมป์ในเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมได้ เราไม่ได้ทำอย่างนั้นเมื่อเราอยู่บนหัวตารางแต่ในขณะเดียวกันเรายังอยู่ในเดือนธันวาคมไม่ใช่สิ้นสุดฤดูกาลยังมีอีกหลายสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ ต้องแก้ปัญหาในแนวรับเป๊ป กูเดล่ายอมรับว่าแมนซิตี้ต้องแก้ปัญหาในแนวรับผมต้องหาวิธีแก้ปัญหาเพื่อความแข็งแกร่งโดยเฉพาะยิ่งในแนวรับ ขอบคุณนักเตะเป๊ป กูเดล่านะครับขอบคุณนักเตะที่ยอมทุ่มเททุกอย่าง ผมจะพูดอะไรได้บ้างผู้เล่นเหล่านี้ทำให้ผมมีโอกาสได้ใช้ชีวิตในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผมสิ่งที่ผมทำได้ก็คือที่นี่พยายามหาวิธีแก้ปัญหาในช่วงเวลาที่เหมาะสมสโมสรจะตัดสินใจเกี่ยวกับสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้สโมสรแห่งนี้จะคงอยู่ที่นั่น ฤดูกาลยังอีกยาวไกลเป๊ป กูเดล่าเตือนว่าฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลและแมนซิตี้ยังมีโอกาสกลับมาลุ้นแชมป์ผมเคยพูดเอาไว้ก่อนเกมนี้ว่าเราไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะคิดถึงเป้าหมายแต่ฤดูกาลนี้มันยังอีกยาวไกลเราต้องคิดถึงการสร้างผลลัพธ์และผู้เล่นบางคนจะกลับมาแล้วเราจะดีขึ้นและเราจะเชื่อบางทีมีหลายสิ่งที่ต้องต่อสู้และเราจะพยายาม ลิเวอร์พูลคือของจริงทำไมตอนนี้ถึงหยุดพวกเขาได้ยากอลัน เชียเรอร์นะครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษออกมาวิเคราะห์ฟอร์มอันร้อนแรงของลิเวอร์พูลโดยชี้ว่าหงส์แดงกำลังอยู่ในช่วงที่หยุดได้ยากและมีโอกาสสูงที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ไร้จุดอ่อนเชียเรอร์มองว่าลิเวอร์พูลภายใต้การทีมของอาร์เน สล็อตกำลังเล่นได้อย่างไร้ที่ติทั้งในเกมรุกและเกมรับปัญหาสำหรับทุกทีมที่ไล่ล่าลิเวอร์พูลคือผมไม่เห็นว่าจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกจะมีจุดอ่อนใดๆเลยในตอนนี้เชียเรอร์กล่าว แข็งแกร่งทุกตำแหน่งลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดที่เอาชนะแมนซิตี้ 2-0 โดยเชียร์เลอร์มองว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีมากในทุกๆตำแหน่งแดนกลางของพวกเขามีพลังเหนือกว่าแมนซิตี้และสกอร์ 2-0 ไม่ได้ยุติธรรมกับผลงานของพวกเขาเลย พวกเขาสามารถและควรที่จะทำได้ 4 หรือ 5 ประตูในครึ่งแรกและพลาดโอกาสที่ชัดเจนอีกครั้งก่อนช่วงจบครึ่งแรกเมื่อโมเมซาลาหลุดเดี่ยววิ่งเข้าไปแปโล่งๆแต่ดันข้ามคานคุณภาพเชิงลึกนอกจากนี้เชลเลอร์ยังชื่นชมคุณภาพเชิงลึกของลิเวอร์พูลที่สามารถทดแทนผู้เล่นตัวหลักที่รับบาดเจ็บได้อย่างไม่มีปัญหาพวกเขามีการบาดเจ็บที่ต้องต่อสู้อิบราฮิมาโกนาเต้และคอนเนอร์บลัดลีย์ไม่สามารถลงเล่นได้หลังได้รับบาดเจ็บในเกมกับเรอัลมาดริดแต่มันดูเหมือนจะไม่สำคัญเลยมันเหมือนกันทั่วทั้งทีมพวกเขาไม่มีอลิซงซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกนับตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมแต่ไม่มีใครพูดถึงว่าเขาหายไปไหนเลย เพราะฟอร์มของเควิน เคลเฮอร์แดนกลางคือจุดแข็งเชลเลอร์มองว่าแดนกลางคือจุดแข็งสำคัญของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ตำแหน่งนั้นถูกมองว่าเป็นพื้นที่ที่น่ากังวลก่อนเริ่มฤดูกาลพวกเขาพยายามและล้มเหลวในการดึงตัวมาตินซูเบนดี้จากเรอัลโซซิดัดแต่มันกลับกลายเป็นจุดแข็งที่น่าทึ่งสำหรับพวกเขาตลอดทั้งฤดูกาลใครก็ตามที่เล่นในนั้น ซิตี้ต้องปรับปรุง ในทางกลับกันเชลเลอร์วิจารณ์ว่าแมนซิตี้ยังห่างไกลจากมาตรฐานและเป็นเงาของตัวเองมีการพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับการที่เกมรับของซิตี้กลายเป็นจุดอ่อนซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นพวกเขาเปิดกว้างมากในการเปลี่ยนผ่านที่แอนฟิลด์แต่นั่นก็เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้เป็นกองกำลังเดียวกันในการเดินหน้าเช่นกัน ฮาแลนด์ต้องการ บริการที่ดีกว่านี้เชลเลอร์ยังแนะนำให้ซิตี้ปรับปรุงการป้อนบอลให้กับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งดังนั้นคำตอบปัญหาของซิตี้ไม่ใช่การดึงเขาออกจากทีมอย่างแน่นอนแต่พวกเขาต้องหาวิธีที่จะให้บริการที่ดีกว่านี้แก่ฮาแลนด์ เคียซ่าจ่ออำลาหงแดงเพื่อเปิดทางคาวารัสเคเลียแทนซาลาห์ในอนาคตเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีดูเหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จนักนับตั้งแต่ย้ายจากยูเวนตุสมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเคียซ่าฟอร์มตกเจ็บบ่อยเคียซ่าถูกคาดหวังว่าจะเป็นตัวแทนระยะยาวของโมซาลาห์ทางฝั่งขวาแต่กลับต้องประสบปัญหาทั้งอาการบาดเจ็บและฟอร์มการเล่นที่ไม่เข้าตาเขาได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองเพียงนัดเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในศึก EFL Cup กับเวสต์แฮมเพียงนัดเดียวซึ่งเขาทำได้1แอสซิสต์นาโปลีจ้องคว้าเคียซ่าด้วยฟอร์มที่น่าผิดหวังทำให้มีข่าวลือหนาหูว่าเคียซ่าอาจจะย้ายกลับไปเล่นในลีกอิตาลีในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ล่าสุดมีรายงานมาว่านาโปลีกำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเคียซ่าไปร่วมทีมอิลนาโปลีอิสตารายงานมาว่านาโปลีกังวลว่าจะเสียคาวิซ่าคาวารัสเกเลียปีกดาวรุ่งตัวเก่งไปให้กับทีมอื่นและมองว่าเกียซ่าน่าจะเป็นตัวแทนที่เหมาะสมคาวารัสเกเลียเป็นเป้าหมายของหงแดงการย้ายทีมของเกียซ่าจะเปิดทางให้ลิเวอร์พูลได้หน้าคว้าตัวคาวารัสเคเลียมาร่วมทีมเพื่อแทนที่ซาร่า ในระยะยาวคาวารัสเคเลียกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับนาโปลีและได้รับความสนใจจากหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปสัญญาของคาวารัสเคเลียกับนาโปลีจะหมดลงในปี 2027 แต่ยังไม่มีความคืบหน้าและการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ลิเวอร์พูลสามารถใช้โอกาสนี้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวคาวารัสเคเลียมาร่วมทีมนาโปลีอาจจะจำใจต้องขายคาวารัสเคเลียในราคาที่ต่ำกว่าเพื่อพวกเขาต้องการหลีกเลี่ยงการเสียเข้าไปแบบฟรีๆในอนาคตข้อตกลงแลกตัวที่ win-win ข้อตกลงแบบเงินสดบวกผู้เล่นโดยมีเคียซ่าเป็นส่วนหนึ่งในดีลอาจเป็นทางออกที่ win-win สำหรับทุกฝ่ายลิเวอร์พูลจะได้คาวารัสเคเลียมาร่วมทีมนาโปลีจะได้เคียซ่ามาทดแทนคาวารัสเคเลียและได้เงินส่วนเคียซ่าจะได้กลับไปเล่นในอิตาลีมามาดาชิวลีเป็นตัวแปรสำคัญนอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังได้ตัวจอร์จี้มามาดาชิวลีผู้รักษาประตูเพื่อนร่วมทีมชาติของคาวารัสเคเลียมาร่วมทีมแล้วในฤดูกาลหน้าซึ่งนั่นอาจเป็นแรงจูงใจให้คาวารัสเคเลียย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่3ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ